อย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ support ร่างกาย ว่าคือไม่ว่าเราจะนอนในลักษณะท่าทางไหนเนี่ยตัวตัวเตียงอาจจะ support เราเพื่อไม่ให้หลังเราบาดเจ็บหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าเราก็ค่อนข้างแบบมาในวัยสามสิบขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแบบปวดหลังง่ายเหมือนกันถ้าเตียงไม่ดี
อืม
แล้วก็จะมีตัวสปริงที่จำนวนเยอะมากๆครับในการรองรับน้ำหนักในแต่ละจุดของเตียงให้มันสามารถรองรับได้ได้เท่าเทียมกัน
ค่ะ
คือเราจะเห็นว่าเตียงบางเตียงเนี่ยมันตรงปลายเตียงอ่ะมันมันจะเริ่ม
อืม
balance ไม่ค่อยดีแล้วแต่ตัวนี้ก็คือสามารถ set balance ได้คือเพื่อทั้งเตียงเลย ก็คือแปลว่าไม่ว่าเราจะนอนส่วนไหนก็มีความปลอดภัยกัน แล้วก็จะมีตัวยางพาราครับผมที่คอยกำจัดฝุ่นด้วย ก็คือไม่กัดเก็บฝุ่นแล้วก็จะมีตัว charcoal ที่คอยกำจัดกลิ่นด้วย แล้วก็มี cool gel อีก
อืม
ก็คือรวมทุกอย่างเลยทำให้แบบเตียงนอนเย็นสบายแน่นอน
อืมเพราะตัวเราก็เคยมีประสบการณ์แบบกลิ้งร่วงตกเตียงไป
ก็บ่อยเหมือนกัน
เออ
ก็บางทีนอนๆแล้วก็เบียดเบียดกันก็อาจจะร่วงได้
เออไม่ได้โดนคู่หมั้นถีบหรืออะไรนะคะ
โอ้ย
บางทีก็มีละเมอนะ
เออ
ละเมอจริงหรือเปล่า
ละเมอโดนฟาดก็เหมือนเออหรือละเมอละเมอปลอม
เออ
เออ
ๆเฮ้ยก่อนนอนพูดอะไรพูดอะไรไม่ค่อยดี
ก่อนนอนจะพูดอะไรไม่เข้าหูหรือเปล่า
เออเออ
แกล้งแกล้งฟาดดีเลย
เอออาฝาก
จ้ะ
แฟนถึง
ครับผมก็ขอฝากสมาร์ทปิกัสโซด้วยครับผมราคาน่ารักมากๆจริงๆเริ่มต้น
เรียน
สองพันเก้าร้อย เอง ก็คือสามารถได้เตียงที่คุณภาพน่ารักมากๆแล้วก็ใส่ใจมากๆครับผม
อืม
อ่าล่าสุด
อ่ะล่าสุดเดี๋ยวพี่มิวไปต่างประเทศมาเฟสออฟ
ใช่ครับไป
มองลง
มองบลอง ไปมิลานมาครับผมแล้วก็ช่วงกำลังเข้าฤดูร้อนเลย
เออ
ค่ะ
อากาศก็ใกล้เคียงเมืองไทยมากๆร้อนร้อนฉ่ำเลย
ร้อน ร้อนฉ่า
เออ
ก็คือแต่ละคนจะกระแลเปียกกันทั่วนะ
อันนี้คือไปไปไปมันเป็นงานแฟชั่นหรืออะไรยังไงคะพี่มิวค่ะ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเป็นคล้ายๆตัวเปิดครับผมของมิลานแฟชั่นวีคครับ
อืม
ของมงบลองรอบนี้ก็จะจัดเป็น Presentation รวมทั้งมีเป็น first เขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มีแฟชั่นโชว์ด้วยของมงบลอง ก็เป็นการแบบคือด้วยด้วยมงบลองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีทั้งเครื่องหนัง
เออ
แล้วก็มีหลักๆเป็นปากกา
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเริ่มมาทำเป็นตัวเครื่องแต่งกายแล้ว ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้ดู ธีมของปีนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง journey ก็คือเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
เขาก็เลยนำเราไปสู่ setting ที่ดูเป็นการเดินทางด้าน physical ก็คือรถไฟเลย
ค่ะ
อืม
setting ในการถ่ายทำต่างๆ ก็จะเป็นรถไฟครับผมมันก็มีการ collab กับ Wes Anderson ของปีที่แล้ว คือปีที่แล้วเนี่ยผมไป แอล เอ มา ก็เป็นการ collab กับ Wes Anderson ครั้งแรก แล้วรอบนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับผมที่เขามาถ่ายทำเป็นคนกลุ่ม Art Direction เรื่อง setting ต่างๆ แล้วก็เรื่องการถ่ายทำตัวคลิปวิดีโอในการโปรโมทด้วย
เออแต่ว่าช่วงผ่านมาเหมือนมิวบินไปทำงานต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
จี
ของ global นี้
เออ
จีนก็ก่อนหน้าที่จะไปมิลาน วันเดียวครับเพิ่งกลับมาจากจีนก็ไปไป
อ่า
fansign ที่เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้มาครับสองเมืองเลย แล้วก็กลับมาถึงตอนกลางคืนแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปมิลานต่อเลย
อืม
เป็น fansign เป็นไงบ้าง
แฟนๆสนุกมากแฟนๆจีนก็คือให้การต้อนรับที่ดีมากๆครับ แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็หวังว่าจะได้กลับมาอีกเร็วๆนี้
เออยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมไหมคะพี่คะ
หนาแน่นอยู่หนาแน่นอยู่ แล้วก็ก่อนหน้า ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้า fansign จีนก็ไป อ่า World Expo ที่โอซาก้ามาด้วยครับ
โอ
ก็ไปเยี่ยมชม
้
pavilion ไทยมา
เออ
ปีนี้งาน
คืองานต่างประเทศรัวๆ
ต่างประเทศรัวๆ
ใช่ก็เดือนนี้ก็ไปมาสาม
มีเวลาทำเพลงใหม่เหรอ
นี่ก็ปล่อยแล้วเพิ่ง
เอ อ
เออ
ปล่อยปล่อยซิงเกิลเมื่อคืนแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทุ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยครับกำลังจะปล่อย เอ็ม วี
ดี
ครับผมก็
เออ
มีแหละ
ฝากติดตามด้วยชื่อชื่อซิงเกิลชื่อ Lucky of You Lucky to Have
อืม
เออ
You
ลัคกี้
ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ถูกเคยใช้ในงานโชว์มาแล้วประมาณ
เออ
ห้า ปีที่แล้วแต่เป็นภาษาไทย
เออ
ทีนี้เรามา rearrange ใหม่มา master ใหม่เพื่อได้เป็นเวอร์ชันอังกฤษแล้วก็ทำดนตรีใหม่หมดเลย
เออ แล้วใช้ในงานแต่งเราด้วยไหมคะ
ว้า
เป็นอีกหนึ่งอันที่เกิดการ discuss ขึ้นเมื่อคืน
เออ
คือ
อันนี้คือสาเหตุที่โดนถีบตกเตียงหรือเปล่า
ไม่ใช่
เป็นเป็นไปได้เหมือนกัน ก็คือเพลงนี้แต่งให้ใคร
discuss อะไรกันเมื่อคืน
เออ discuss ว่าไง
แบบเป็นเพลงนี้แต่งให้ใครอ่ะ
เอออ๋อเหรอ
อ้าว
เพลงนี้แต่งให้ใครแต่งให้เขาหรือเปล่าอะไรอยู่
จริงเหรอ
มีความมีความหึงหวงเกิดขึ้นบน
อ๋อ
คือคือมันเป็นเพลงรักไง
เตียง
เออ
อ๋อ
เราก็อยากให้แต่งให้เขา
เออ
นี่ก็เลยว่าก็แต่งให้ให้ให้ทั้งแฟนคลับและแฟนคลับนั่นแหละครับ
อ๋อแต่ว่าเขาเขาก็แอบระแวงแบบอืมเช็คกับเราก่อนว่าสรุปว่าเพลงนี้มันมาจากเรื่องเก่าหรือเรื่องคนปัจจุบันอะไรอย่างนี้หรอ
เออ เรื่องใหม่เออ
อ่าต้องแบบ ปัจจุบันแน่นอน
โอ้ย
เออ
รักเดียวใจเดียว
เออพอพอพอรอบนี้มัน re-arrange เป็นเป็น
เป็นสากล
ภาษาภาษาภาษาอังกฤษเนาะเออ
ภาษาอังกฤษครับ
ทำดนตรีใหม่เป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าชอบมากๆก็คือตั้งแต่คือเราก็แอบคิดแหละว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะ ต้องบอกว่าทำไปทั้งสองเวอร์ชันครับ
อ่ะ
ของไทยก็อัดเรียบร้อยแล้ว แต่เราเลือกว่าเราจะปล่อยอันไหนเป็นตัวหลักดีก็รู้สึกว่าเหมือนเนื้อเนื้อเนื้อสากลเนี่ยค่อนข้างเข้ากับดนตรีมากกว่าก็เลยคิดว่าให้สากลเป็น
อืม อืม
main
เนื้อเนื้อ
แล้วเดี๋ยวตัวไทยเนี่ยก็จะปล่อยตามมาแน่นอน
เนื้อสากลนี่มีแฟนคลับเข้าไปหรือยัง
มีมีแฟนคลับเข้าไปหรือเปล่า
เออมีแฟนคลับ
เออ
อยู่ในนั้นหรือเปล่า
คือ คือคือแฟนคลับอะแฟน แฟนคลับบอกว่า
เออ
ทำไมใน เอ็ม วี ถึงไม่ใส่ว่า
โอ้
ชื่อเขาในนั้นใน เอ็มวี
โอ้โหอัน
ไปเลย
เออ
นี้คือ request
request
แล้วทำไปหรือยัง
นี่ก็เลยบอกอันไม่รอเพลงแต่งงานหรออะไรอย่าง
โอ้
อ่า
เงี้ย ครับผม
คือเดี๋ยวมันจะมีซิงมีออกมาอีก
ก็ก็ต้องบอกว่าไอตัว Lucky to Have You เนี่ยเป็นเป็นซิงเกิลเปิดของอัลบั้มใหม่แล้วกันครับ ก็คิดว่าน่าก็น่าจะทำเต็มทั้งสิบเอาทั้งสิบเพลงนั่นแหละค่อยๆทยอยออกมา
เออ เอออ่ะพี่มิวถามเรื่องภาพตาเราหน่อย
เรื่องสายตา
เออ
ใช่คือไม่เคยคิดเลยอะว่าเราจะอยู่ในจุดที่เหมือน คือผม เหมือนเช็คงานในมือถือนี่แหละครับผมเช็คคลิป
ค่ะ
ตอนนั้นน่าจะเป็นคลิปของช่อง Sunny Side Up ที่ไปไปไปเที่ยวที่โอซาก้ามา
อ่า
ก็นั่งเช็คเช็คอยู่เปิดไปประมาณสองสามวิตาดับไปข้างหนึ่ง
คือมันมันมืดไปเลย
มันเกิด มันไม่ไปเลยครับ คือแบบแค่คลิปธรรมดาทั่วไปเลยนะคือก็บึ๊บมันก็แบบตามองไม่เห็นข้างหนึ่ง แล้วตอนห้าทุ่มคือหมอเฉพาะทางก็กลับบ้านไปแล้วจะไปยังไงดีอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ตอนก็ตกใจมากก็พยายามแบบ ก็ตั้งสตินิดนึง
อืม
หลับตาประมาณแบบสิบห้านาทีก็แล้วยังไม่หายสักทีครึ่งชั่วโมงก็ค่อยๆมองเห็นขึ้นเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่งก็ยังมีฝ้าดำๆอยู่
โอ้ เออ เออ
ก็เลยตัดสินใจทำอะไรไม่ได้งั้นนอนก่อนแล้วกัน
มัน
เออ
แล้วตอนเช้าตอนเช้าก็รีบไปหาหมอ
มีส มันมีทรายบอกเหตุมาก่อนนะก่อนที่มันจะเกิดอาการนี้ขึ้นมา
อืม
นี่มันคือไม่มีอะไรเลยครับอยู่ๆมันก็บึ้บไปเอง
เราใช้สายตาหนักเกินไปปกติเราแบบอืม
คิดว่าด้วยครับก็คือต้องเหมือนใน เอ็ม วี เนี่ยคือถ้าถ้ามานั่งย้อนดูอะ เอ็ม วี มันจะมีหนึ่งซีนที่ใช้โปรใช้โปรเจคเตอร์ในการยิงเข้ามาเป็น silhouette
อืม เขา อ่า
แล้วมันอาจจะแบบยิงเข้าตาเรานานมากๆเกินไป
เออ แล้วคุณหมอคุณหมอวินิจฉัยยังไงครับตอนที่เราไปหา
ก็เป็นไปได้ ก็คุณหมอก็ test หลายๆแบบเลยครับก็ไปดูว่ากระจกตาอะไรเป็นยังไงบ้างสุดท้ายคุณหมอเขาก็เจอว่าไอ้ตัวตัวรูรับแสงของเราอักเสบก็คือแปลว่าเหมือนได้รับแสงมากเกินไป
อ๋อ เออ
นี่ก็เลยต้องใส่แว่นตาแบบแว่นตากรองแสง
ตลอด กรองแสงไว้ตลอดเลย
ใช่ใช่ คือถ้ามีอย่างถ้ามีแสงจ้าๆก็มองไม่ได้
คือ คือคุณหมอบอกไหมครับว่ามันจะโอกาสฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องป้องกันไว้อย่างนี้ตลอด
เขาบอกว่าป้องกันไว้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าจะกลับมาฟื้นฟูดีๆน่าจะสามถึงหกเดือน ก็ใช้เวลา
ตอนตอนนั้นที่มันแบบดับไปข้างนึงเลยอะวินาทีแรกเราคิดอะไรอยู่พี่มิวแบบเฮ้ย
แวบแรก
ในใจก็แบบอุ้ย แย่ตาจะบอด
เออ
จริงๆมันไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอเพราะตกใจจริงมันมันมันมืดไปเลยอ่ะ เราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนตอนนั้นก็ตกใจ
เออ เออแล้วคุณแฟนเขาว่าไงคะ
ก็คุณแฟนอาบน้ำอยู่ตอนนั้น
เออ
นี่ก็เลย search Chat จี พี ที
เออ
เศร้ากว่าเดิมอีก
ทำไมอะ
ระวังมีปัญหาตาบอด
ฉันบอก
เออโห
โอ้ ฟุ้งไปเลย
ไม่บอกใจอะไรเลย
เออ
เลิกเลิกเลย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 
เออแล้วแล้วเขาให้กำลังใจเราไหมหรือว่าเขาแบบบอกเรายังไงบ้างให้คำแนะนำ
ก็คือคือความจริงเขาก็อยากจะพาไปหาหมอแหละตอนนั้นแต่ว่าก็สุดท้ายก็หมอเฉพาะทางไม่อยู่แล้วอะ
อืมอืม
ไปก็ไป
เจอหมอฉุกเฉิน
เออไปหมอฉุกเฉินก็ไม่น่า
อืม
ไม่น่าจะวินิจฉัยอะไรละเอียดได้
อืมอืม
ก็เลยรอตอนเช้าตื่นมาก็มีไฟเลย
อย่างนี้มันก็ต้องเป็นอุปสรรคกับการทำงานไหมพี่มิวว่าเราโดนแสงเยอะมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ตอนนี้ก็อาจอาจจะขอความรบกวนแบบถ้าสมมติว่าถ้ามันมีแสงมากๆจริงๆผมอาจจะต้องใส่แว่นกรองแสงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีแสงไม่ได้มีแสงไฟส่องอะไรมากก็จะถอดแว่นได้
เออเออ
อย่างแฟลตนี้หลีกเลี่ยงไปได้เลย
อืม
ใช่ใช่ครับแฟลชก็คือคือถ้าต้องแฟลชจริงๆผมต้องเบี่ยงสายตาไปทางอื่นที่ไม่โดนแฟลช
อ๋อ
ต้องมองไปที่จุดอื่นใช่ไหม
ใช่คือคือปัจจุบันแค่ผมถอดแว่นแล้วก็เล่นมือถือก็คือเวียนหัวแบบฝ้าดำๆขึ้นเลยก็เลยต้องเลยต้องใส่แว่น
อ่า
แต่ว่าอาการมันก็ยังกลับมาเรื่อยๆถ้าสมมติเราโดนแสงหนัก
ใช่ใช่เพราะว่าค่อนข้างอันตราย
ๆเออ
ซึ่งหลังจากนี้อาจก็ต้องดูแลดีๆมันจะได้ไม่กระทบต่อเนื่อง
อ่าเดี๋ยวฝากถึงทุกคนเลยเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทุกๆคนก็คือคิดว่าก็น่าจะใช้สายตาเยอะในการ
อืม
อืมอืม
จ้องมือถือหรือว่าแสงจากมือถืออะไร ก็ก็ระวังระวังตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย
เออโอเคขอบคุณครับพี่มิว
โอเคขอบคุณพี่มิวค่
ขอบคุณนะ
เสิร์ช
ะ
ครับ